ตื่นตื่นตื่นมีเรื่องแล้ว ตื่นได้แล้ว ถ้ายังไม่ตื่นเดี๋ยวขออนุญาตร้องเพลงปลุกให้สลิ่มตื่นก่อน ตื่นเถิดวัวควายอย่าหลับไหลลุ่มหลง ชาติจะเรืองดำรง ก็เพราะวัวควายทั้งหลาย ตื่นตื่นตื่น เพราะว่าอะไร ให้ตื่นรู้ทางสติปัญญา ม็อบแต่ละคนที่เขาชวนคุณมานั่นน่ะ มันพวกเสียผลประโยชน์จากนายกทักษิณทั้งนั้น ดูหน้าแต่ละคนสิ ไอ้พวกไม่ได้เงินจากนายกทักษิณ ไอ้พวกขอเงินแล้วเขาไม่ให้ ไอ้พวกสูญเสียตำแหน่งทางการเมือง ไอ้พวกอยากเป็นรองนายกแล้วไม่ได้เป็น บางคนไปทำคดีความดารามา ทำไปทำมาคดีความยังไม่เสร็จ หันมาเล่นการเมืองมาลงถนนซะแล้ว อย่าไปเชื่อ พวกนี้มันหลอกให้ลุงลุงป้าป้าน้าน้าอาอาเนี่ยมา มันหลอกให้ลูกเด็กเล็กแดงมา มันหากินแบบนี้ แล้วมันให้พี่ๆแต่ละคนลุงลุงป้าป้าแต่ละคนน่ะ ไปนั่งกลางแดดร้อนๆ ฝนตกก็เปียก ส่วนพวกมันนั่งอยู่ในเต็นท์ พวกมันกินข้าวดี พวกพี่นะต้องไปต่อแถวกินข้าวรอโรงทาน อย่าไป เชื่อผม แล้วที่สำคัญอาทิตย์หน้าเขาบอกกรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่าฝนจะตก นายกเขาไม่ยุบสภาหรอก เสียงในสภา 280 บวก ใครจะไปบ้ายุบ พี่ๆอย่าไปเชื่อพวกมัน เดินกันลงถนนให้ตายนะ เขาก็ไม่ยุบ ใครเขาจะยุบเล่า เขาจะทำงาน แล้วที่สำคัญพูดกันแบบว่าคนไทยคุยกัน เหตุการณ์ชายแดนก็วุ่นวายแล้ว ถ้าพี่ๆรักชาติรักบ้านเมืองจริง จะไปลงถนนใจกลางกรุงให้มันวุ่นวายอีกทำไม ตอนนี้ชายแดนก็ไม่สงบ อยู่บ้านดูข่าวจะด่ารัฐบาลก็ไม่ว่า แต่อย่าเอาตัวไปเป็นจระเข้ขวางคลองเป็นเหี้ยขวางถนน อย่าไปทำแบบนั้น เราเป็นปัญญาชนไม่ใช่ปัญญาอ่อน จมูกเรามีรูเข้าแค่รูออก รูไม่เชื่อมกัน อย่าให้เอาเชือกมาสนตะพาย เราไม่ได้มีแอกบนบ่า อย่าให้พวกมันชี้นำ อยู่บ้านพักผ่อน รัฐบาลน่ะเขาไม่ลาออกหรอกครับ ถ้าเขาจะยุบสภาเขารอหมดวาระ ส่วนไอ้พวกนั้นน่ะที่มันเรียกร้องให้ยุบสภาให้ลาออกอ่ะ ไปบอกพวกมันบอกเอาเงินมา 6,000 ล้านเดี๋ยวยุบสภาลาออกให้ เพราะงบประมาณที่ต้องใช้อ่ะใช้เยอะ ในการเลือกตั้งแต่ละครั้งเนี่ย 6,000 ล้านบวกบวก พวกมันไม่มีตังค์หรอกครับ ไปขอมันก็ไม่ให้ มันจะเรียกร้องยุบสภาอย่างเดียว ดังนั้นเข้าใจตรงกันว่าม็อบอ่ะมันเหมือนไม้ขีดเปียกน้ำ จุดเท่าไหร่ก็ไม่ติด ดังนั้นอย่าไปเลยครับ เปลืองแรง ถ้าชอบมิกเนี่ยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วย ช่องใหม่ ช่องใหม่ อยากจะทำช่องกับเขาแต่ก็ทำไม่เป็นเพิ่งหัด ช่วยๆกันหน่อยนะ จุ๊บจุ๊บ